มสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมทางช่องปู่เยี่ยม เพื่อ รับชมการเสนอแนวทางการคำนวณตัวเลขนะฮะ โดยใช้หลักการที่ไม่ซ้ำซ้อนไม่ซ้ำซ้อนนะไม่บวกไม่ลบไม่คูณไม่หารให้ยาวๆนะ เอารูปแบบง่าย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 นะฮะง่าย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 นะให้จับ กันนะฮะเป็นแนวทางหนึ่งนะฮะ ก็ปณิธานตั้งใจไว้ก็อยากจะมี อยากจะให้ เอฟ ซี น่ะเป็นนักคำนวณได้สัก ล้านคนในประเทศนะ ถ้ามีล้านคนนะรับรองเกิด งานต่อเนื่องมากมายเลยนะ เอฟ ซี คำนวณได้แล้วก็จะไปจับลอตเตอรี่ รัฐบาลก็จะได้รางวัลที่หนึ่งนะ หรือไม่ก็ใครที่เก่งที่คล่องแล้วสามารถที่จะให้งานกับทาง ฝ่าย YouTube ยูทูบเบอร์ทั้งหลายก็จะไปถ่ายทำเอา หรือว่า ชี้เป้าให้ แก่ญาติมิตรเพื่อนฝูงได้ทั่วไปได้นะ นี่ความรู้มีมันกินได้หมดนะปู่เยี่ยมให้ไปเลยเนาะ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 นะ ขึ้นอยู่กับสมองเรานะ สำหรับปู่เยี่ยมได้มาจากไหนนะก็ได้มาจาก ได้มาจากการสวดอิติปิโสถอยหลังนะ ทีแรกก็สวดเล่นๆนั่นแหละแต่ทำไปทำมานะ ความรู้มากมายหลายหลากหลายรูปแบบมันมาจากอิติปิโสถอยหลังนี่เองนะ มันทำให้สมองของเราเนี่ย มันวางรูปแบบแผนผังออกมาชัดเจนกว่าธรรมดานะ สวดเลยนะตั้งนะโมสามจบแล้วก็อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธไป แล้วก็กลับมาติวาคพะนะสวดกลับหลังนะ วันละคาบหนึ่งนะถือว่าไปไปกลับหนึ่งคาบนะ ไปกลับหนึ่งคาบไปกลับหนึ่งคาบ สวดสวดสิบคาบยี่สิบคาบสามสิบคาบไม่เป็นไรนะติวาคพะโทพุนังสนุสมาเทถาสติสามทังสีปุโรตระอะ เนี่ยสูตรสวดไปให้จบนะไปฝึกเองก็ทำเองอ้าวชมคลิปเลยครับเดี๋ยววันนี้จะให้ชม รูปเล่ม ที่ปู่เยี่ยมรวบรวมที่ แต่ละงวดแต่ละงวดไว้นะอ้าวตามชมครับผม คำเตือนนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจัดทำเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับผมไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะ อ่าเลขออกไปแล้วสองหกสี่แปดเจ็ดสองเลขล่างสามศูนย์นะฮะ ถูกกันตามระเบียบนะถูกน้อยถูกมากอ้าว เรามาดูช่อง รูปเล่มนะเป็นลักษณะแบบไหนเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ่าอย่างนี้นะ ปู่เยี่ยมไปเข้าเล่มนะ เอาอะไรไปเข้าเล่มนะ เอาเอกสารนี่แต่ละงวดแต่ละงวดนะ แต่ละวันแต่ละวันที่ถ่ายทำคลิปนะฮะ อย่างนี้แหละ พวกนี้ถ้าถูกน้ำไปหมดเลยนะมันเป็นสอเมจิกนะ แต่ว่าพอเราไปทำรูปเล่มเสร็จปั๊บ มันจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า มันจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า ตัวหนังสือไม่หายนะนี่เห็นไหมเห็นไหม จำได้นะเอาทิ้งไว้ไหนเราได้อ่านแล้วก็จำได้เลขวิ่งสามคูณร้อยเมตร นะสามคูณร้อยเมตรสูตรมหาง่ายหนึ่งก็ข้อหกหกนะ เห็นไหมเห็นไหมว่า สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์จับใส่กันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้านี่ จับห้าหกเจ็ดนี่ใส่กับหนึ่งสองสามนี่ทางนี้ ตัวเลขจะออกมานะ เห็นไหมเห็นไหม เข้าเจ็ดสองนะ หลักร้อยเจ็ดแปดเก้าหลักร้อยฝั่งนี้เข้านะ อ่าก็มีหลายสูตรนะฮะให้รับชมกันมากมาย สูตรจับสแลดกันก็มีนี่ก็เข้าเหมือนกันนี่เห็นไหมเจ็ดสองนะศูนย์เก้าศูนย์สามแล้วมอเจ็ดสองเห็นไหม มันสแลดกันมันเข้านะจับได้แปดชุด มีชุดตัดให้พร้อมนะครับผม ชุดตัดก็มีเขาเรียกว่าชุดดับเอาอยู่นะอันนี้ก็ หน่วยบวกสามจับเลขวิ่งนะแล้วก็มาสแลดกันนี่ชุดสแลดกันศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่งเก้าแล้วมาออกศูนย์สามนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นนะออกศูนย์สาม นะครับผม สองสามสี่แปดเก้าศูนย์นี่มันวิ่งสองสามสี่ใช่ไหม เอามาจับใส่กับแปดเก้าศูนย์นี่ สองสามสี่จับห้าหกเจ็ดมาเข้าขานี้นะแปดสามศูนย์แปดสามศูนย์ยกมาตรงนี้ อ่าเอามาเข้าคู่กันใหม่นะเห็นไหมแปดสามสามแปดสามศูนย์ศูนย์สามเข้าศูนย์สาม นะฮะหน่วยจับวิ่งมีนี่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 เห็นไหมสแลดกันเข้านะฮะ เข้าเข้าเข้าเอาเลขฝ่ามือใครไม่เคยเลขฝ่ามือ อันนี้ยังไม่ออกคลิปนะเลขฝ่ามือ นะคิดจะออกแต่ยังไม่ออกแต่เขียนเตรียมไว้เห็นไหม หน่วยบวกห้าได้เลขวิ่ง เลขกับตาลปัดนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เจ็ดสองนี่เข้าเข้านะนี่ สองสามใส่กับเจ็ดแปดนะสแลดกัน หกห้าศูนย์หนึ่งสแลดกันเห็นไหม มันละออกตามนั้นนะอ้าวอัศจรรย์ใจที่สุดนะคือเลขอันนี้นะสูตรออ่าง อ่ะต่อไปจะเปลี่ยนสูตรนะสูตรออ่างนี่มันสั้นเกินไป จะตั้งชื่อมันใหม่แล้วจะบอกว่ามาเต็มอ่างนะ อ่ะมาเต็มอ่างนะอ่าโชคมาเต็มอ่างก็แล้วกัน โชคมาเต็มอ่างนะโชคมาเต็มอ่างโชคลาภมาเต็มเต็มอ่างอ่าได้ทั้งนั้นนะ อ่าหวดศูนย์หนึ่งเก้านะเอาหลักหน่วยทำนะออกหกห้า ออกหกห้านี่ห้าเราต้องเข้าทางปากออ่างเนี่ยนี่นี่ออ่าง นี่นะออ่างนะ นี่ออ่าง เขียนเลยห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามแน่เห็นไหมเอาสามเป็นหลักเลขคี่อ่าเลขคี่ จับใส่เลขคู่อ่าคี่จับใส่คู่ ถ้ามันไปเป็นแปดทิศนี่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 ห้าสามห้าเก้าก็มีห้าหนึ่งห้าเจ็ดก็มีไอ้ ไอ้สามห้าสามเก้าสามหนึ่งสามเจ็ดก็มีแต่ผมจับใส่คู่นะ สามหกสามสองสามแปดสามศูนย์ศูนย์สามนะกลับพร้อมนะเข้าที่ศูนย์สามเห็นไหม ออกเก้าศูนย์สามเห็นไหม สูตรอ่างมันเข้านะต่อไปจะเอาหลักเก้านี่มาทำนะ หลักหน่วยมาทำหน่วยล่างมาทำออกสิบบน นี่ดูเก้าศูนย์สามออกเก้าเก้าเราเอาเก้ามาทำนะ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ้าวจับเจ็ดเป็นหลัก เจ็ดเลขคี่ก็ต้องจับไปใส่คู่แล้วครับเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดหกเจ็ดสี่ นะเจ็ดหกหกเจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดเข้าเจ็ดสองปังปังนะหนึ่งสองห้าสองเจ็ดสอง อ่าต่อไปสองเจ็ดสองออกศูนย์เก้าเอาเก้ามาทำอีกเลยครับนี่นี่นี่เอาเก้ามาทำออ่างนะเอาเก้ามาทำ เก้ามาทำก็นี่นะเอาตัวตัวนี้แหละเป็นตัวอย่างนะ อ่าลองดูนะตัวอย่างเก้าตัวนี้แหละ ออกเจ็ดสองตัวเดิมนะ อ่ามาดูสูตรเจ็ดสองนี่นี่ออกเจ็ดสองแล้วสองหกสี่แปดเจ็ดสอง เลขออกสามศูนย์เอาเลขล่างมาทำนะอ้าวศูนย์ ศูนย์ล่างนี่เขียนไว้ก่อนเลยนะ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะถ้าเลขมาวิ่งแปดบังเอิญนะ เอาล่างทำจะได้บนนะจะมาตัวไหนแปดหนึ่งแปดสามแปดห้าแปดเจ็ด อ่าบนนะถ้าล่างนะเอาสองมาทำนะแปดเจ็ดสองนี่เอาหลักสองมาทำ ทำออ่างนะเขียนออ่างขึ้นมาแล้วก็เขียนเลขใส่ไปเลยสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ อ่าจะมาไหมศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าเลขงวดหน้า นะ ถ้าศูนย์ไม่มาก็จะมาหนึ่งนะ มาหนึ่งนะ เพราะว่าหลักการเรา หลักการเราสามารถเทียบอย่างนี้ได้นะออ่างออ่างนะสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์ ถ้าเราเติมตัวเลขเข้าไปนะถ้าศูนย์ไม่มาจริงๆก็หนึ่งมาแทนได้นะ สองสามสามสี่สี่ห้าห้าหกหกเจ็ด เจ็ดแปดแปดเก้า เก้าศูนย์นั่นเห็นไหม อ่าลอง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 ขีด สี่ทิศลองดูนะปั๊บปั๊บ ศูนย์ห้าศูนย์หก หนึ่งห้าหนึ่งหกเห็นไหม ศูนย์สามศูนย์สี่ หนึ่งสามหนึ่งสี่ มาอย่างนี้ได้เหมือนกันนะ หลักหนึ่งนะอ่าหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกไปอย่างนี้ก็ได้ แหมไปเขียนใส่ซะแล้วนะ อ่ะอันนี้เป็นสูตรออ่างนะ สูตรนี้สูตรอะไรเอ่ยออ่างเหมือนเดิมนะ เจ็ดสองเข้าเจ็ดสองนะหนึ่งสองห้าสองเจ็ดสองศูนย์เก้าเห็นไหม อ่าศูนย์เก้าเอาเก้าล่างมาทำบนนะเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดสองเนี่ยเข้าอยู่ตรงนี้เห็นไหมเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดสองวิ่งเจ็ด นะครับผม แล้วก็เจ็ดสอง เจ็ดสอง เอาสอง บนนี่มาทำล่างนะนี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ จับศูนย์นะศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้านี่ศูนย์สามศูนย์เก้าศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด เลขวิ่งที่ศูนย์นะเห็นไหมออกศูนย์สามสามศูนย์ เลขล่างสามารถทำเลขวิ่งได้นะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะเลขวิ่งล่าง วิ่งล่างนี่เอาเก้าทำนะ เก้าศูนย์หนึ่ง มันออกศูนย์เก้านะออกศูนย์เก้าเอาเก้ามาทำนี่ เก้าศูนย์หนึ่งวิ่งต่อไปจะเป็นตัววิ่งนะ สองสามสี่ ต่อไปห้าหกเจ็ด สองสามสี่เป็นตัววิ่งนะเรามาดูเรามาดูเลขที่เราได้ศูนย์สามศูนย์เก้าศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด สองสามสี่มีสามตัวเดียวนะเห็นไหมติดศูนย์สามสามศูนย์ติดล่างตัวเดียว อ้าว ไม่หมดแล้วครับผมคลิปเดียวเอาหลายคลิปนะ ทำให้ชมนะตามตำราเล่มนี้ อ่าใครอยากจะได้แบ่งปันกันได้นะ ช่วยค่าทำเล่มค่า ขนส่ง ค่าทุกอย่างแหละรวมข้างในเบ็ดเสร็จนะ เอฟ ซี คนไหนอยากได้ก็โทรมาเบอร์นี้นะฮะ หาปู่เยี่ยมพารวยเลยนะครับผม ก็จะได้รับหนึ่งเล่มนะผมจะทำทุกเดือนนะเดือนละเล่มเดือนละหลายเล่มนะ เดือนละชุดละชุดอันนี้เป็นเดือน มิถุนายนนะ กรกฎาก็เดือนหน้าแต่ก็ติดมาหลายแผ่นเหมือนกัน อ่าใครสนใจก็ว่ามานะ วิชาความรู้ไม่หวงใครอยากมีอยากได้อยากเสพเอาไปเลย สำหรับปู่เยี่ยม มีไม่อดเพราะว่าสวดอิติปิโสถอยหลัง ความรู้ไม่อดความรู้ไม่อดแจก กันทุกท่านเอาไปแล้วไปแล้วอำลาพาจากครับผมไปแล้วไปแล้ว